สวัสดีครับนางพัฒน์ Channel ก็ให้ดูติดตั้งอุปกรณ์ช่วงที่สองนะครับ ผมก็นั่งหลบแดด หลบลมร้อน เอ้ยหลบแดดร้อนนะครับ เดี๋ยวโทรศัพท์ร้อนมันจะแห้งมันจะถ่ายไม่ได้ ก็หลบอยู่ แล้วก็มีคนเสื้อลายมาเปิดน้ำอยู่ใกล้ๆ
จ้ะมาเปิดน้ำใช้
<laughs> เป็นแม่ค้า เอฟ ซี นะครับ
จ้ะ
เอฟ ซี นันทวัน ตามไปทุกงะ
ร้อนมากค่ะ
ตามไปทุกงาน
ร้อนจนแม่ค้าจะเป็นลมแล้ว
<laughs> ตรงนู้นก็จะเป็นจุดเครื่องฉายนะครับ ก็จะอยู่ตรงตรงนู้น กำลังกางเต็นท์กันแข่งกับ แสงแดดนะครับ เพราะว่าต้องเตรียมความพร้อมให้ทันต่อเวลานะครับ ตอนนี้ก็ภาวนาไม่ให้ฝนตกเนาะ
จ้ะ
แต่คงไม่ตกหรอก ไม่ตกหรอก ยังไงก็ไม่ตก <coughs> ถ้าตกเดี๋ยวปักตะไคร้ให้เอง
ขอให้ตกพรุ่งนี้ ไม่ใช่ปักมันยิ่งท่วมบ่
<laughs> ครับ ก็วันนี้ผมมีขาตั้งกล้องมาด้วยนะครับ เอฟ ซี แต่ผมยังไม่เอามา ผมจะใช้ตอนกลางคืน ตอนนี้ก็ ห้าโมงกว่าๆนะครับ เลิกงานผมก็บึ่งรถมาเลยนะครับ ก็มาถึงห้าโมงนิดๆนะครับ เพราะอยู่ไม่ไกลนะครับ แต่แดดจะจ้านะครับ แต่ห้าโมงแต่แดดจ้าฮะ ก็ ก็ถ่ายอยู่ ในร่มนะครับ เพราะว่าไป ไปออกแดดเดี๋ยวโทรศัพท์มันดับ ก็จอก็ ยี่สิบหกเมตรนะครับ โต้ก็สี่สิบแปดดอกนะครับ ข้างละยี่สิบสี่ดอกนะครับ เบสนะครับ ก็สี่สิบแปดเนาะ ยี่สิบหก สี่สิบแปดนะครับ พิกัดนี่เป็น ถ้าตั้งบ้านหนองบัวคำ จี พี เอส ไม่ขึ้นนะครับ ต้องตั้งเป็นบ้าน โรงเรียนบ้านขี้เหล็กนะครับ แนะนำให้ตั้งใครที่จะมานะครับ แนะนำตั้ง จี พี เอส เป็นโรงเรียนบ้านขี้เหล็กนะครับ โรงเรียนบ้านขี้เหล็กตำบลโนน อำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ถ้าคุณไปตั้ง จี พี เอส บ้านหนองบัวคำมันไม่ขึ้นนะครับ จี พี เอส มันพาผมไปไปถึงไปถึงหนองน้ำมันบอกว่าคุณถึงจุดหมายแล้ว ผมด่าอะไรก็ไม่เหลือ <laughs> ผมก็เลยถามชาวบ้านถึงมามามาถูกฮะ ไปถึงหนองน้ำมันบอกคุณถึงจุดหมายแล้วไปถึงคือว่า จอหน้าหน้ารถนี่จะลงสระน้ำเลยนะครับถ้าเป็นกลางคืนนี่จบเลย ก็ก็ถามชาวบ้านนะครับแต่ทีนี้เราลองเชื่อมันดูเนาะมันก็พาไป ไปถึงหนองน้ำนะครับมันก็บอกว่าถึงคุณถึงจุดหมายผมต้องถอยรถออกมา แล้วก็ถามชาวบ้านก็มาถูก จริงๆมันติดถนนใหญ่นะครับแต่เราไม่รู้เนาะเราไม่รู้เราไม่รู้พิกัดว่าเขาอยู่ตรงไหนมันก็ มันก็เลยหาตาม จี พี เอส นะครับ แต่ จี พี เอส คือระบบมันไม่ได้ตรวจจับนะครับแถวชนบทมันจะไม่ค่อยได้ ได้อัปเดตนะครับไม่ค่อยได้อัปเดตข้อมูลเนาะมันก็เป็นข้อมูลเก่า แต่ชื่อบ้านนี้มันไม่มีนะครับอาจจะเป็นชื่อดั้งเดิมเขาหรือยังไงอันนี้ผมไม่ทราบเนาะ แต่พอผมมาถึงอ้าวมันติดอยู่สถานที่ติดอยู่โรงเรียนบ้านขี้เหล็กนะครับบ้านขี้เหล็กตำบลโนนอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ฉะนั้นใครที่จะมาชมนันทวันภาพยนตร์ ดี เก้าห้าห้า ยักษ์เขียวนะครับก็ นะครับก็แนะนำเป็นตั้ง จี พี เอส บ้านขี้เหล็กนะโรงเรียนโรงเรียนบ้านขี้เหล็กนะครับอ่าทางนู้น มีตัดต้นไม้ออกนะครับเพราะว่ามันบัง มันติดตั้งอุปกรณ์ไม่ได้นะครับเนี่ยต้องตัดต้นไม้ออก ก็ติดโรงเรียนนะครับก็ติดโรงเรียน รถยักษ์เขียวก็จะจอดอยู่ข้างๆโรงเรียนนะครับ อันนี้ข้างโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านขี้เหล็กนะครับติดถนนใหญ่เลยนะครับหาง่ายเนาะถ้าเราแต่ตอนผมมาผมไม่รู้จุดไง ผมไม่รู้จุด จี พี เอส มันก็พาไปมั่วนะครับแต่ทีนี้ผมรู้จุดแล้วเอ้ยมันก็เป็น แยก สี่แยกหนองตอเลยมาหน่อยหนึ่งนะครับ สี่แยกหนองตอหรืออะไร สี่แยกหนองตอนะฮะ ก็เลยมาไม่ไกลนะครับ ก็จะติดถนนใหญ่เลย รถผมก็จอดข้างถนนนะครับ ถนนมัน เลนเลนกว้างครับก็ ก็จะอยู่พอมา พี่กับ อยู่ติดโรงเรียนข้างๆโรงเรียนบ้านขี้เหล็กตำบลโนนนะครับก็แนะนำถ้าใครจะมาก็ให้ตั้งพิกัดเป็นโรงเรียนบ้านขี้เหล็กนะครับ โรงเรียนบ้านขี้เหล็กตำบลโนนอำเภอโนนนารายณ์นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยเขามีพิกัดอ่าโรงเรียนเขามีพวก ตำแหน่งพวกอะไรอะครับจานดาวเทียมอะไรเขามีอยู่แล้วเนาะ จี พี เอส มันก็น่าจะขึ้นเพราะว่าตอนผมมาผมไม่ได้ตั้งโรงเรียนบ้านขี้เหล็กนะแต่พอผมมาถึง อ่าเป้าหมายแล้วผมรู้อ๋อคือเป้าหมายพิกัดจะอยู่ติดกับโรงเรียนเพราะโรงเรียนสถานการศึกษาในส่วนมากเขาจะมีพวกจานดาวเทียมพวกอะไร ในการด้านการสื่อสารอยู่แล้วครับฉะนั้นการที่ตั้ง จี พี เอส เป็น อ่าโรงเรียนบ้านขี้เหล็กรับรองเจอแน่นอนครับติดถนนใหญ่เลยนะครับ ก็แนะนำตั้งอ่า จี พี เอส โรงเรียนบ้านขี้เหล็กตำบลโนนอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์นะครับท่านก็จะ ไม่พลาด เพราะว่าการตั้ง จี พี เอส บ้านหนองบัวคำมันไม่ขึ้นนะครับ ใน จี พี เอส ไม่ขึ้นครับไม่มีฮะค้นหาไม่เจอนะครับ อ่าก็มาเจอกันนะครับ คืนนี้นันทวันภาพยนตร์นะครับ ดี เก้าห้าห้า นะครับ ก็จะลั่นกันที่นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ติดตั้งอุปกรณ์ได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ให้ชมกันอยู่จุดนี้เพราะว่าผมไม่เดินไปมันร้อนครับ มันแดดมันร้อนนะ ก็ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมนะครับ ก็ช่องนักพัฒน์ชาแนลเนี่ยก็ ผมจะลงแต่นันทวันภาพยนตร์นะครับ ถ้าเป็นภาพยนตร์นะครับ แต่ถ้ารถแห่ผมก็ลง แต่รถแห่ผมไม่มีโอกาสได้ได้ถ่ายนะ ไม่ไม่ค่อยมีโอกาสครับ เพราะว่ารถแห่เนี่ย ถ้าไม่ตรงเสาร์อาทิตย์ผมก็ ไปถ่ายไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถแห่ส่วนมากเขาจะทำการช่วงเวลาเขาจะแสดงช่วงเวลาทำงานนะครับ ผมไม่สามารถมาได้ อย่างนันทวันเนี่ยผมเลิกงานผมก็มาได้นะครับ เสาร์อาทิตย์เนี่ยมาได้แต่มารอเลยนะครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์ มารอนันทวันเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นวันทำงานก็คือผมเลิกงานนะครับ ผมถึงจะสามารถมาได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรถแห่เนี่ยเขาจะแสดงช่วงแน่นอนครับว่าเป็น ตอนเช้าหรือว่าตอนเที่ยงหรือว่าตอนบ่ายอย่างเงี้ย ซึ่งผมไม่สามารถไปถ่ายได้นะครับ แต่ถ้าเป็นภาพยนตร์เนี่ยผมช่องผมถ่ายนันทวันเจ้าเดียวนะครับ ถ่ายนันทวันเจ้าเดียว เท่านั้นนะครับ ถ้าถ้าเป็นเจ้าอื่นมีแจมอยู่เจ้าหนึ่งที่กาญจนบุรีตอนแรกเพื่อนเขาส่งมาผมนึกว่านันทวันนะครับ ตอนแรกผมตั้งข้อมูลว่าเป็นนันทวันนะครับอ่า อ่าที่ว่าอะไรที่เขาลงที่ลงลำโพงอะไรเยอะๆเป็นหนังภาคกลางนะครับ อันนั้นผมลงไปคลิปหนึ่งตอนแรกผมเข้าใจผิดว่าเป็นนันทวันนะครับ เพื่อนส่งมา อ่าลงไปแล้วต้องรีบไปลบข้อมูลแก้ข้อมูลครับว่าไม่ใช่นันทวันภาพยนตร์นะครับ แต่อ่าจริงๆช่องผมก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ถ่ายนันทวันภาพยนตร์เท่านั้นนะครับ อ่าอ่าภาพยนตร์อ่าบริการอื่นผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ช่องนักพากย์ชาแนลจะถ่ายแต่นันทวันภาพยนตร์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นบันเทิงก็พวกรถแห่ แต่อย่างที่ผมบอกว่ารถแห่ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้ถ่าย แล้วก็ถ้านันทวันไม่มีงานจริงๆ ผมก็คงจะถ่ายทั่วไปนะครับ เป็นพวก เกษตรอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับ เป็นพวกการเกษตรหรือว่าเป็น ความรู้เกี่ยวกับการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประมาณนี้นะครับ ความรู้เกี่ยวกับหน้าที่การทำงานของผมนะครับผมก็จะลงอันนั้นด้วยนะครับ แต่ นันทวันแต่ ลงบริการภาพยนตร์หรือว่าหนัง กลางแปลงนะครับผมลงนันทวันเจ้าเดียวนะครับลงนันทวันภาพยนตร์เจ้าเดียวโดยส่วนตัวผมชอบด้วยครับผมชอบด้วยฉะนั้นที่ผมชอบผมก็ถ่ายแต่นันทวันนะครับ ถ้าผมไม่ชอบผมก็ คำว่าไม่ชอบก็คือไม่ไม่ได้หมายถึงว่า เกลียดหรือว่าอะไรนะครับแต่ก็คือ คือคือคือ เขาไม่เขาไม่ได้เป็นขวัญใจเราอะครับก็ก็จะไม่ถ่ายอย่างนี้เนาะคำว่าไม่ชอบไม่ได้หมายถึงว่าเกลียดนะครับแต่ก็คือหมายว่าเอ้ยเราไม่ชอบสิ่งนี้นะเราชอบสิ่งนี้นะเราชอบอันนี้นะ หนังกลางแปลงเหมือนกันแต่เราชอบบริการนี้นะบริการนั้นเราไม่รู้จัก เราก็ไม่ถ่ายนะครับ เราก็จะถ่ายแต่ที่บริการที่เราชอบนะครับก็ ก็ขนาด บางทีเขาถ่ายเขาฉายคู่กันนะครับ บางงานนะครับยกตัวอย่างผมก็ยังไม่ถ่ายเลยเพราะว่า ผมไม่ไม่รู้จักบริการหนังกลางแปลงบริการนั้นนะครับเป็นการส่วนตัว แต่นันทวันภาพยนตร์เนี่ยผมรู้จักมาตั้งแต่ สมัยเป็นเด็กเลยนะครับ สี่สิบกว่าปีนะครับที่ผมรู้จักมา ก็ ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะครับพูดง่ายๆผมก็เลยถ่ายแต่นันทวันนะครับเพราะว่า อย่างเจ้าอื่นมี มีมีอ่าหนังเนาะผมผมก็ไม่ไปถ่ายเพราะว่า ผมไม่รู้จักนะครับพอผมไม่รู้จักผมก็ก็ไม่ไปถ่ายนะครับ ที่นันทวันคือนันทวันคือผมรู้จักเขามานานแล้วผมก็ชอบด้วย ผมก็เลยถ่ายแต่นันทวันภาพยนตร์นะครับ อ่าก็ ถ้าจะดู นันทวันภาพยนตร์ล้วนๆก็ช่องผมนะครับ Channel นะครับก็จะลงแต่นันทวันภาพยนตร์นะครับ อ่าอย่างอื่นก็ มีรถแห่นิดหน่อยนะครับแล้วก็ เกษตรซึ่งจริงๆแล้วช่องหลักผมจริงๆแล้วช่องผมเริ่มเปิดตัวผมทำเกษตรนะครับ ผมถึงได้มาถ่ายนันทวันนะครับเนาะ แต่ตอนนี้เกษตรผมไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับผมก็ถ่ายแต่นันทวันภาพยนตร์นะครับ มีรถแห่ วัดเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะครับคลิปก็ สองพัน กว่าก็ส่วนมากก็จะเป็นนันทวันภาพยนตร์นะครับ สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเป็นนันทวันภาพยนตร์สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันคลิปถัดไปช่วงเย็นๆนะครับหรือว่า sound check นะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาชม ช่องนักพัฒ Channel นะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นัก แอดมินนักพัฒ Channel นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม และท่านที่ไม่ได้กดติดตามนะครับแต่ยังไงก็ฝากรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับผมกดติดตามไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้เข้ามาชมก็ดีใจแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ